ใครอยากเป็นตืดๆไปบ้านที่16ที่ไม่ขโมยตืดๆเสียเงินแบนออก บ้านที่16รักแฟนทุกคนที่ไม่ขโมยถ้าขโมยโดนแบนไหนปู่ขอขโมยหน่อยได้ปะปู่ก็แค่มาสำรวจนิดนึงอ่ะ ขึ้นลิฟต์ทางไหนวะเนี่ย <laughs> มาดูบึดๆอ้อดีดีดีตู้เซฟอยู่ไหนวะเนี่ย หาตู้เซฟใหม่เจอไปดีกว่า ผมหาเงินไปต่อครับเงินไปรักษาเกย์คนที่นี่มีแต่เรื่องต่อกับเรื่องเกย์นะ ร้องดังๆหน่อยไม่ค่อยได้ยินเลยหลานพาไปไหนมาเอาเงินกับหนูก่อน อะไรวะตาหนูได้ตังปาไป แล้วตาอย่ามาเลยเดี๋ยวก็มีรถชน อะ ยายหนูนี่พูดอะไรวะเนี่ย ว่าไงนะ จะอุ้มไปไหน รถโรงเรียนรถครูใหญ่เอาเว้ย ทำไมรถครูใหญ่เป็นงี้ล่ะ ใครเผาวะรถครูใหญ่ไฟไหม้อะเรียกรถดับเพลิงแล้วมันเป็นสไตล์ โอเคไม่ค่อยเข้าใจสไตล์วัยรุ่นยุคนี้เลยมันจะเอารถไฟไหม้มาหน้าบ้านทำไม ค่ะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เชดจุฬาเลยเหรอสนใจเอาไอ้นี่ก็อีกคน <laughs> รถไฟไหม้มาขี่ มันเป็นสไตล์มีอะไรคะเข้าโรงเรียนพาลูกมาเรียนเคค่ะเข้ามาค่ะ รับครูไหมไหนลูกคะไม่รับครูค่ะตาแก่แล้วสมัครได้หรือเปล่าไม่ได้ค่ะ <laughs> ทำไมปิดกั้นคนแก่อย่างนี้ล่ะโอ้ตายละผมมาเรียนครับคนแก่ก็อยากเรียนมหาลัยนี้เรียนพิเศษอาทิตย์นะคะเลี้ยงไหมพี่คนสวยแมวชื่อครัวซองหาคนเลี้ยงพลอยไม่ต้องมาโกหกตอนนั้นอยู่ในห้องผู้ชายอยู่เลย เฮ้ยใครพลอยวะบ้าน21เปิดโรงแรม4ดาวโรงแรม4ดาวคืนละ200มาเช่าครับเอา2คืนจ้ะห้องไหนครับมาเช่าโรงแรมมาเช่าครับ3คนข้างบนครับมีห้องไหนบ้างเช่า2คนค่ะเดี๋ยวเพื่อนมา VIP มีคนเช่าแล้วนะเอาห้องธรรมดา2คืนมาแล้วค่ะขอ VIP ค่ะก็เขาบอก VIP มีคนเช่าแล้วพี่ตัวจริงเปล่าเฮ้ยอะไรวะแต่งเป็นปู่ยังจำได้เหรอมีอะไรหลานคืนเราเท่าไหร่ตัวจริงเหรอเราไม่เคยเห็นตัวจริงอ่ะอันนี้อะไรอีกเนี่ยห้องปกติค่ะได้เช่าไหมจ๊ะตัวจริงไหมครับตัวจริงอะไรอ่ะตาจะมาเช่าโรงแรมไม่จริงแล้วเจ้าของโรงแรมไปไหนเนี่ยไม่มีคนอ้าวไม่มีคนก็เข้าดิ เดี๋ยวเพิ่มเตียงให้ได้โอเคครับแล้วตานอนห้องไหนเนี่ยนอนห้องน้ำได้เปล่ายูทูบเบอร์มาไม่ได้เจอพี่มีอะไรหลานๆพี่ตัวจริงไหมตัวจริงไหมถอยไปตาจะเช่าโรงแรมหนูกดติดตามแล้วคนดังเหรอตาครับช่วยตาด้วยพ่อหนุ่มไม่ไหว <laughs> แกล้งเจ้าหนูไปลงคลิปใช่ไหมหนูแค่ดูคลิปพี่หนูอยากลงคลิปด้วย ช่วยด้วยมาครับข้างบนไปแล้วไอ้นม <laughs> ไอ้หนุ่มพาตาหนีแล้ว <laughs> ไม่มีคนล็อกได้เปล่าวะ ล็อกเฉพาะห้อง อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ลุงตืดตืดตืดไหม ออกไปนี่ห้องตา ตัวจริงเปล่า เดี๋ยวแจ้งตำรวจ เจอกันที่ได้เจอพี่ ทุกคนทุกคนช่วยตาด้วย <laughs> ออกมาก่อน เฮ้ยไปไปไป <laughs> ตาจะนอน ขอแอดหน่อย ตัวจริงเปล่าถามก็ไม่ตอบ ขอร้อง ช่วยตาด้วย งั้นฝันดี เฮ้ยนั่นอะไรอะไปละ ปึ๊บ โรงแรมนี้มันไม่ใช่เอาผิดทางฮู้ฮู้ฮู้จุกูจุกูจุกู <laughs> ไปแล้วโว้ย โรงแรมสี่ดาว กองทัพ FC มายังกับซอมบี้ จะเอาอะไรกับตา จะเอาอะไรกับตา ตาแค่มาเช่าโรงแรม ตัวจริงเจ้าแอด เฮ้ยรถไถไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ยเอามันขึ้นมาทำไม อ้าวทำไมอ้าว ไม่ ปุ๊บปุ๊บ ไม่รู้จักวิชามารหรอก จีบติดให้1 บาท ช่วยตาหนีเดี๋ยวให้10 บาทเลย แต่งขนาดนี้ยังจำได้อีกเหรอ <laughs> เพราะเสื้อเขียวบอกว่าวะ เสื้อเขียวแล้วก็หน้าตาเดิม โจโจหมอลำบันเทิงกระเทย หมอลำกระเทยบันเทิงศิลป์ตรงนี้เหมือนจะมีหมอลำเหรออะไรนี่ ว่าไงหลาน หนูเป็น KFC นะคะ อ๋อ เฮ้ยแต่จริงๆเราไม่ต้องนั่งเก้าอี้ก็ได้นะว่ะเรามีเก้าอี้ <laughs> เรามีเก้าอี้ส่วนตัว แถวนี้มีร้านนวดไหมพอดีตาปวดหลังอ่ะ ไม่ตอบ ยังไม่ทันแก่กันเลย หูตึงซะแล้ว ตลาดไทยแลนด์ผู้บริหารตลาดไทยแลนด์วาวานะคะ ตลาดเปิดยังลูก ดูทรงน่าจะจัดร้านอยู่ ขอถ่ายรูปหน่อยพี่ มาถ่ายทำไมไม่ใช่ดารา ตัวจริงเปล่า เอา อะไรวะ FC อีกแล้วเหรอเมื่อไหร่ตลาดจะเปิด วาวา นี่เรียกชื่อเลย ไม่ตอบอีกแล้ว <laughs> ทำไมวัยรุ่นสมัยนี้เมินคนเฒ่าคนแก่นะเนี่ย สวนสัตว์โน 16 สวนสัตว์เปิดใหม่มีสัตว์น่ารักน่ารักให้ดูอีกด้วยครับ ร้านขายอาหารสัตว์กับปีบาร่า เจ้าของสวนสัตว์ เอาแบนตาทำไม ทำไมพวกนี้มันชอบแบนวะเนี่ย จะมาดูกะปิปลาร้า สวัสดีค่ะ สวัสดีลูก รอแป๊บนะคะ ยังไม่ทันดูอะไรเลย ลูกค้ามา ตาเป็นลูกค้านะเนี่ย ทำไมคนอื่นมันไม่แบนวะ <laughs> เอ้าโดนแล้วดีว่ะเชิญค่ะ เขาแบนตาทำไมอะหลาน ก็นี่สวนสัตว์ไม่ใช่เหรอ ก็ลุงไม่ได้มาซื้ออาหารที่นี่กำลังจะซื้อ โดนแบนอย่างรวดเร็ว อ๋อซื้อตรงนี้ไง ก็ให้เดินดูก่อนไม่ได้เหรอ แกแล้วสายตาไม่ดี เข้ามาค่ะ นี่เหรออาหารสัตว์ มีแบบไหนบ้าง มีอาหารด้วยค่ะ อะไรวะเนี่ย พาไปเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวผลไม้เก ดูไม่น่าซื้อเลยนะหลาน รับอะไรดีคะ เอาแอปเปิลแดงจ้ะเอาตังเอาปะ โอเค คนนี้เอ้ยพนักงานดีนี่หว่าแต่เจ้าของเนี่ย ไอ้กะปิปลาร้ากองนี้ต้องรอสักมาก่อนยังไม่มีสัตว์ตัวไหนมา มีสัตว์อะไรให้ดูบ้าง คุณลุงรอแป๊บนะคะ ได้เลยหลาน มีซอมบี้ค่ะอ๋อ มีนี่ไงเฮ้ยแมวน้อย นี่ค่ะ มีคิงคองด้วย โอ้โห <laughs> มีหลายตัว ว้าวที่นี่ไม่ธรรมดา เต้นเต้น มีหมาด้วย เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไปดีกว่า กลับแล้วหรอคะ กลับแล้วหลาน มันไม่มีอะไรให้ดู เฮ้ยมีตำรวจด้วยว่ะ โทรหาตำรวจ <laughs> เฮ้ยตำรวจมาจริงว่ะ <laughs> ตำรวจมาจริง มีอะไร อ๋อโทษทีนะหลานพอดีตากดผิดนะนี่มันเป็นทหารนี่หว่า ไม่เป็นไรครับ คนดังเหรอ ไม่ใช่ตาก็แค่คนแก่คนหนึ่ง เอาว่าแต่นายเถอะไปปล้นบ้านใครมา แต่งตัวแบบเนี้ย รู้ๆกันอยู่ แล้วทำไมชุดเหมือนคนดังจัง <laughs> อ๋อนี่ไง พอชุดสีเขียวนี่เองเป็นเอกลักษณ์ พอดียืมหลานมาใส่นะ คนดังแน่นอน หลานตาอาจจะเป็นคนดังก็ได้โกหก เอาพูดงี้กับคนแก่ได้ไง คนดังหรือเปล่าบอกความจริงมา ก็บอกว่าไม่ใช่คนดัง บอกมา เจ้าหนูนี่ไม่เข้าใจเลย แน่นอนคนดัง ไปละ <laughs> คุยยาก มาสมัครพนักงาน มาสมัครงานครับ ประธานที่นี่ไททันทีวีแมนรถอะไร ชุด มาสมัครงานครับ คนสมัครเต็มเลย ไม่แต่หนุ่มๆเขาจะเอาตาปะน่ะ มีแบบว่าคนทำความสะอาดปะ ปึ๊บ นี่ ตาเป็นคนทำความสะอาดละกันนะ ตามมา สมัครตำแหน่งอื่นเขาคงไม่รับแล้วแหละ ต้องมาเป็นคนถูพื้นน่ะ เอาไว้ล็อก <laughs> ล็อกแล้ว กลับบ้านไม่ได้ ถูเสร็จแล้วท่านประธาน ขอกลับบ้านก่อนนะ อ้าว ประตูล็อก เฮ้ย เปิดแล้วไปแล้วเว้ย เอ้ยนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย มันทำอะไรกัน ไอ้พวกนี้ <laughs> ทำบ้าอะไรกัน ปิดไว้ แฟนบอกไป ประธาน มันมีคนอนาจารหน้านี้ ประธานดูดิ มีคนอนาจารกัน <laughs> เรียบร้อย โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตาด้วยล่ะ วันนี้ตาต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายฮะ